นี่อยู่หรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหกว่าจะได้กิน ได้นะครับ โอ้ยกว่าจะได้ กล้องติดเปล่า พอทายอยู่ทายอยู่ สวัสดีครับเพื่อนๆผมสุศรีผู้ชายกินขวดนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปเอ่อ ดูวิธีการหาวัตถุดิบของเรา ครับที่ การทำผลิตภัณฑ์ของเราในช่วงนี้นะครับก็คือเป็นปลาช่อนแดดเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูแหล่ง แหล่ง แหล่งวัตถุดิบแล้วก็วิธีการหาของเรานะครับ ไปดู เรามาถึงหมายหมายแล้วนะครับ ก็ บริเวณของเรา ตรงนี้ เดี๋ยวขั้นแรก แล้วก็จะ นี่นะฮะ รอบของเรา รอบพื้นที่ พื้นที่นะฮะก็จะดูพาไปดู บริเวณรอบๆของเรา บริเวณรอบๆของเรา นี่ โอ้ มีมะม่วงด้วยนะนี่มะม่วง เต็มเลย นะครับ ทุเรียนก็มีนี่ทุเรียน ทุเรียน แตกยอดกันน่าดูเลยนี่นี่ ก็ ปลูกมาได้สองปีแล้ว นะ ยาวๆยาวๆเลย อันนี้บ่อแล้วเดี๋ยวก็จะเลี้ยงปลาเบญจพรรณด้วยนะครับก็จะมี ปลา อีสกปลาจีน ปลา นวลจันทร์นะครับ ปลานิลพวกนี้ เดี๋ยวจะเอาหมองนี้นะหมองนู้นดี เดี๋ยวเรา ไป หมองนู้นดีกว่าน่าจะตั้งกล้องได้ดี เผื่อจะได้ปลาสัก สี่ห้าตัว นะครับ นี่ ระหว่างทางไป ระหว่างทางไปในก่อก็จะมี ปลูกไว้มีกล้วยมีมะม่วง นะครับ ทุเรียน แล้วก็ต่างๆนานา ที่เราสามารถที่จะ บริโภคได้ภายในครัวเรือน และถ้าเหลือก็ส่งจำหน่าย ให้กับ ลูกค้าเราได้นะครับ นี่กล้วยกล้วยล้มแต่ยังยังไม่แก่ก็ไม่เป็นไร กล้วยไหนใช้ไม่ได้แล้วก็สับ ให้เป็นอาหารปลาได้ ก็คือของทุกอย่างเนี่ยใช้ประโยชน์ได้หมดเลย นะครับ กล้วยเนี่ยอย่างกล้วยเนี่ยใช้ประโยชน์ตั้งแต่ต้นยันราก ยันดินติดรากฮะก็ใช้ได้ เราก็จะใช้มาทำเป็น เอ่อจุลินทรีย์หน่อกล้วย ใช้บำบัดน้ำในบ่อของเรา ได้ผลดีมาก เราใช้มาประมาณสี่ปีแล้ว ได้ผลดีมาก เลย ไปใกล้ ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว อืม ไม่รู้จะตั้งกล้อง ยังไง นี่นะฮะมะม่วงก็นี่เป็นมะม่วงทองดำ เพื่อนเคยกินมะม่วงทองดำไหม เป็นมะม่วงโบราณอร่อยมาก ผมพยายาม เออ เก็บสะสมสายพันธุ์ไว้ ไม่ให้มันหายไป เอาละนี่เจอ มุมดีแล้ว ขอตรงนี้แหละ ขอตั้งกล้องก่อน อ่า อ่า นี่คราวนี้มันมีกล้วยต้นหนึ่ง ที่ บัง ทัศนียภาพของเรา ก็ จะเอาออกก็ใช้ที่ แต่รู้สึกว่ากล้วยมันจะเป็นกล้วยตายพายแล้ว เราก็สามารถจะเอาออกได้ นะครับ กล้วยเป็นกล้วยตายพายแล้ว สามารถจะออกได้ เอาละ พร้อม ไม่รู้อ่ะจะเป็นยังไงวันนี้ เดี๋ยวกล้วยออกก่อน คือกล้วยมัน เป็นกล้วยตายพายนะครับคือ ไม่ดีแล้วเป็นโรคมันก็ต้อง เอาออกไป ไป เดี๋ยวพื้นที่ให้ สะดวก ที่สะดวก แล้วก็ ก่อนให้พร้อม คนอยู่พอดีวันนี้ แดดร่มลมตก ร่มลมตก เอาละครับเข้าแล้วครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว กล้องกล้องกล้องยังดีอยู่หรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหเขาจะได้กิน ร้อยนะครับ โอ้ยกว่าจะได้ กล้องติดเปล่า พอทายุทายุโอเคโอเค เอ๊นี่ก็ได้มาแล้วครับ หลังจากที่เฟี้ยงมาพักหนึ่ง ก็ได้มาตัวสวยอยู่นี่ฮะเริ่มแสดงว่าปลาเริ่มกินแล้ว ปลาเริ่มกินแล้ว เอ๊ ก็ตัวกำลังไซส์กำลังทำนะครับ อ้วนสมบูรณ์เป็นปลา ธรรมชาติอย่างแท้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเอากระชังมาใส่ เชือกยาวมากเลย โอเค ก็หนึ่งแต้มของเช้านี้ สมใจอยากก็ที รอ เฟี้ยงมาพักใหญ่เลย แล้วก็จะเฟี้ยงสักพักหนึ่ง ครับ เข้าได้แต่ละตัวแต่ละตัว โอเค ก็ต้องใช้เวลาเลยนะครับเพราะว่าการตกปลาเนี่ย บางทีเขาก็กินบางทีเขาก็ไม่กิน แต่เดี๋ยวพอดีตอนแรกๆอ่ะ มันคึมๆเนาะ คึมๆปลาเขาก็ยังไม่กินเท่าไหร่แต่ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว เราก็จะ ดำเนินการต่ออีกสักพักหนึ่งนะ จนกว่าจะหิวข้าวแต่เมื่อไหร่เรามีอาหารมา ไปอยู่ ปลาโอ้โห โอ้โหหลุด ใช่ หญ้าไม่ใช่ไม่ใช่ปลา ปลาหญ้า เอาอีกตัวครับตัวครับ ตัวครับหนึ่งตัวครับ ใกล้ๆเลย มาอีกหนึ่งตัวตอนนี้ปลาเริ่มทยอยกินแล้ว ก็ต้องใช้เวลาหน่อย ก็จะกินได้ ก็ ก็ สองละคันนี้ ไซส์กำลังสวยเลยนะครับไซส์กำลังสวย อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ปลากินแล้วผมก็ต้องรีบเร่งหน่อยช่วงนี้เป็นช่วง ช่วงโอกาสทอง ก่อนที่จะเขาจะไม่กิน โอเค ไว้แค่นี้ก่อนนะครับพอพอหอมปากหอมคอให้เพื่อนๆได้ ได้ดูว่าวิธีการหา ร้อยแล้ว ก็เริ่มทำการดำเนินการได้ แต่ปลาไม่ค่อยคุบเลยวันนี้ไม่เป็นไร คนอยู่พอดีวันนี้ แดดร่มลมตก แดดร่มลมตก เอาละครับเข้าแล้วครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว กล้องกล้องกล้องยังมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหเขาจะได้กิน ร้อยนะครับ โอ้ยกว่าจะได้ กล้องติดเปล่า พอทายุทายุโอเคโอเค เอ๊นี่ก็ได้มาแล้วครับ หลังจากที่เฟี้ยงมาพักหนึ่ง ก็ได้มาตัวสวยอยู่นี่ฮะเริ่มแสดงว่าปลาเริ่มกินแล้ว ปลาเริ่มกินแล้ว โอเค ก็ตัวกำลังไซส์กำลังทำนะครับ อ้วนสมบูรณ์เป็นปลา ธรรมชาติอย่างแท้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเอากระชังมาใส่ เชือกยาวมากเลย โอเค ก็ หนึ่งแต้มของเช้านี้ สมใจอยากก็ที รอ เฟี้ยงมาพักใหญ่เลย แล้วก็จะเฟี้ยงสักพักหนึ่ง ครับ เข้าได้แต่ละตัวแต่ละตัว โอเค ก็ต้องใช้เวลาเลยนะครับเพราะว่าการตกปลาเนี่ย บางทีเขาก็กินบางทีเขาก็ไม่กิน แต่เดี๋ยวพอดีตอนแรกๆอ่ะ มันคึมๆเนาะ คึมๆปลาเขาก็ยังไม่กินเท่าไหร่แต่ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว เราก็จะ ดำเนินการต่ออีกสักพักหนึ่ง นะ จนกว่าจะหิวข้าว เมื่อไหร่เรามีอาหารมา ปลาอยู่ ปลาอยู่โน่น โอ้โหหลุด ใช่ หญ้าไม่ใช่ไม่ใช่ปลา ใช่หญ้า เอาอีกตัวครับตัวครับ อีกตัวครับหนึ่งตัวครับ ใกล้เลย มาอีกหนึ่งตัวตอนนี้ปลาเริ่มทยอยกินแล้ว ก็ต้องใช้เวลาหน่อย ก็จะกินได้ ก็ ก็ สองละอันนี้ ไซส์กำลังสวยเลยนะครับไซส์กำลังสวย อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ปลากินแล้วผมก็ต้องรีบเร่งหน่อยช่วงนี้เป็นช่วง ช่วงโอกาสทอง ก่อนที่จะเขาจะไม่กิน โอเค ไปแค่นี้ก่อนนะครับพอพอหอมปากหอมคอให้เพื่อนๆได้ ได้ดูว่าวิธีการหา